ข่าวร้ายสำหรับนักลงทุน Bitcoin ราคา Bitcoin ร่วงลงอีกครั้งหลุด 90,000 ดอลลาร์หลังจากที่เคยพุ่งขึ้นอย่างน่าตื่นเต้นเพียงชั่วครู่ การปรับฐานครั้งนี้ไม่ธรรมดาเพราะนักวิเคราะห์ชี้ว่าเป็นการปรับฐานที่โหดร้ายที่สุด นับตั้งแต่ปี 2017 เลยทีเดียว มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นและอนาคตจะเป็นอย่างไรครับ เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2025 Bitcoin BTC กลับมาเผชิญกับความจริงที่เจ็บปวดอีกครั้ง หลังจากที่เคยสร้างความฮือฮาด้วยการพุ่งขึ้นสวนทางกับตลาดหุ้นได้เพียงวันเดียวราคา Bitcoin ร่วงลงกว่า 4%กลับมาเคลื่อนไหวต่ำกว่า 90,000 ดอลลาร์ในขณะที่ Ethereum หนักกว่าโดยร่วงลง 6.5% หลุดแนวรับสำคัญที่ 3,000 ดอลลาร์ไปเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่น่ากังวลคือการร่วงลงครั้งนี้เกิดขึ้นในขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐอย่าง NASDAQ ยังคงประคองตัวในแดนบวกได้ ซึ่งตอกย้ำภาพเดิมๆ ที่สินทรัพย์ดิจิทัลมักจะทำผลงานได้แย่กว่าตลาดหุ้นในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา หุ้นคริปโตและเหมืองขุดก็โดนหางเลขไปด้วย แรงเทขายไม่ได้หยุดอยู่แค่ตัวเหรียญ Bitcoin และ Ethereum เท่านั้นแต่ยังลามไปถึงหุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมคริปโตอย่างหนักหน่วงหุ้นของบริษัท MicroStrategy MSTR ร่วงลงกว่า 8%ทำจุดต่ำสุดใหม่ในรอบปีเช่นเดียวกับหุ้นของ Circle Bitmain และหุ้นกลุ่มเหมืองขุดอย่าง Bitfarms และ Hal ที่ต่างปรับตัวลงกันทั่วหน้าท่ามกลางดัชนีความกลัว Crypto Fear and Greed Index ที่ยังคงจมดิ่งอยู่ในโซน Extreme Fear หรือกลัวแบบสุดขีด K33 Research ชี้ นี่คือวิกฤตการปรับฐานครั้งประวัติศาสตร์ เวทเลนหัวหน้าฝ่ายวิจัยจาก K33 Research ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจว่าการปรับฐานลงมาเกือบ 30%ภายในระยะเวลาเพียง 43 วันในรอบนี้ถือเป็นหนึ่งในการปรับฐานที่รุนแรงที่สุด เมื่อเทียบกับประวัติศาสตร์การปรับฐานระยะยาวเกิน 50 วัน ที่เคยเกิดขึ้น 7 ครั้งนับตั้งแต่เดือนมีนาคม 2017 อะไรคือสาเหตุของการร่วงลงครั้งนี้ ปัจจัยหลักที่เติมเชื้อไฟให้กับการเทขายครั้งนี้คือการไหลออกของเงินทุน จากกองทุน Spot Bitcoin ETF ในสหรัฐ ที่มียอดเงินไหลออกสุทธิรวมกว่า 2.3 พันล้านดอลลาร์ในช่วง 5 วันทำการที่ผ่านมา แล้วอนาคตจะเป็นอย่างไร ลันวิเคราะห์ว่าราคา Bitcoin ได้ร่วงลงต่ำกว่าต้นทุนเฉลี่ยของผู้ถือครอง ETF ในสหรัฐไปแล้ว หากรูปแบบการปรับฐานครั้งนี้ดำเนินรอยตามสถิติการร่วงหนักในรอบ 2 ปีที่ผ่านมาเราอาจได้เห็นจุดต่ำสุดของรอบก่อตัวขึ้นในช่วงราคา 84,000 ดอลลาร์ 86,000 ดอลลาร์ แต่ถ้าแนวรับนี้เอาไม่อยู่ มีโอกาสสูงที่ราคาจะไหลลงไปทดสอบจุดต่ำสุดเดิมของเดือนเมษายน หรือที่ระดับราคาต้นทุนเฉลี่ยของ MSTR ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 74,433 ดอลลาร์ คำถามชวนคิด คุณคิดว่า Bitcoin จะกลับมาได้หรือไม่ การปรับฐานครั้งนี้จะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันครับ